สวัสดีครับพบกับโอ๋ท่าพระจันทร์กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปดูเหรียญกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่เหรียญนี้นะจำกันได้ไหม นี่ คลิปนี้นะครับมาตามสัญญาเลยนะครับก็คือ จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับตำหนิเหรียญ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนั่นเองนะครับปี 2519 นะครับ เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับอยู่จังหวัดนครสวรรค์ นะครับสำหรับใครที่อยู่นครสวรรค์นี่ต้องรู้ดีนะเหรียญรุ่นนี้นะครับประสบการณ์ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมของวงการอีกเช่นเคยนะครับ ราคาก็อาจจะไม่ค่อยแพงมากนะแต่ว่า ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับถือว่าก็เล่นหากันเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีแค่เนื้อเดียว นะครับจะมีแค่เนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดง นะครับก็คือจะเป็นทองแดงผิวไฟเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้นะไม่ใช่ลมดำนะลมน้ำตาลนะครับถ้าไปเจอลมดำแบบดำปีเลยเนี่ย ไม่ต้องหยิบนะครับวางได้เลยนะครับโอเคสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีวิธีการดูยังไงนะครับเหมือนที่ผมบอกจำได้ไหมนะครับเบสิกเบื้องต้นเลยนะครับอันดับแรกเลย ให้เพื่อนๆดูเบสิกเหรียญก่อนนะเหรียญรุ่นนี้จะค่อนข้างเป็นแอ่งกระทะนะครับด้านหน้าจะค่อนข้างเป็นแอ่งกระทะนะครับเหรียญต้องไม่บวม นะครับถ้าเป็นเหรียญบวมเนี่ยแท้เก๊เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีเอกลักษณ์มากๆเลยรู้ไหมนะครับตรงไหนนะครับก็คือใบหน้าของท่านนะครับ ช่างที่แกะเนี่ยนะครับแกะได้สวยงามมากนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า แกะออกมาเนี่ยนะครับรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าเนี่ยต้องบอกว่าคมชัดมากนี่เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวให้ผมให้ดูความคมชัดของใบหน้าก่อน นะอันดับแรกเลยนะ ปึ๊บ นี่ โอ้โหดูท่านดิดูตาสิโอ้โหตาเป็นเม็ดเลยเห็นไหม โอ้โหดูตาเป็นเม็ดเลยนี่ เห็นไหมความเหี่ยวย่นรอยย่นบนใบหน้าเนี่ยของท่านเนี่ยก็คือแบบ คือชัดมากนะ ชัดแบบชัดจริงๆอ่ะ ผมดูแล้วผมยังรู้สึกชอบเลยอ่ะเห็นไหม เนี่ยพวกริ้วจีวรพวกเส้นคอต่างๆเนี่ยอุ้ยผมซูมเยอะไปป่ะ เห็นไหม นะเห็นไหม คือมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับใบหน้าของท่านนี่คมชัดมากๆเลยนี่เห็นไหม ดูดิโอ้โหสวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ยดูดิ โอ้ยงามเลยเนี่ยเห็นไหม ดูนะโคตรงามเลย เนี่ยโอ้โหดูดิ ใครบอกไม่ชัดเนี่ยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้แล้วนะ นี่เห็นไหม โอ้โห สุดยอดเลยเห็นไหม ผมดูผมยังชอบเลย นะครับ อ่ะทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะเดี๋ยวนะกล้องเป็นอะไรอ่ะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูตำหนิแรกเลยนะครับ <coughs> ให้เพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้เราดูความคมชัดไปแล้วนะครับเพื่อนๆดูบริเวณเปลือกตาใต้ล่างด้านซ้ายนะครับใต้ตาด้านซ้ายของหลวงปู่เนี่ยนะครับ จะมีเส้นของขวางคมๆอยู่ใต้เขาเรียกว่าอะไรใต้ตานะตรงขอบใต้ตาเนี่ยจะมีเส้นขวางอยู่เส้นหนึ่งคมมาก นี่ เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมมันไม่ใช่มีแค่ด้านซ้ายอย่างเดียวนะด้านขวาก็มีเพื่อนเห็นไหม นี่ด้านขวาก็มีเห็นไหม นี่ เนี่ยคมมาก เห็นไหมนี่ต้องมีอย่างนี้นะต้องมีตามที่ผมบอกนะ ถ้าอย่างเงี้ยเอามาขายผมได้ นะครับเหรียญละ 4,000 นะครับผมรับซื้อนะ นี่แบบนี้นะ นี่แบบนี้ เห็นไหม โอ้โหมัน เห็นไหมโคตรสวยเลย คือเหรียญรุ่นนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับเขาแกะเอกลักษณ์ได้ดีมากนะครับเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม โอ้โหดูดิ เฮ้ยโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยโฟกัสเลยเดี๋ยวนะอ่ะ เพื่อดูนะ นี่ไม่นี่ชัดแล้วเห็นไหมนี่ โอ้โหแบบเป็นไง นี่เห็นไหมคมมาก แล้วก็เม็ดตานะครับเม็ดตาก็ต้องคมนะเห็นไหมนี่เม็ดนี่ส่องเข้าไปนี่ดวงตาต้องลึกๆนะครับต้องลึกๆนะครับถ้าไม่ลึกนี่เก๊เลยนะครับถ้าเบอร์นี่เละเก๊เลยนะครับแต่ว่าองค์นี้เนี่ยจมูกค่อนข้างสึกไปหน่อยนะครับจมูกค่อนข้างสึก แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นแล้วเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆดูบริเวณนี้ นะครับ บริเวณคอเนี่ยเส้นคอของท่านเนี่ยนะครับเส้นคอแล้วก็เส้นริ้วจีวรเนี่ยนะครับจะค่อนข้างคมนะครับจะค่อนข้างคมมากๆเลยนะเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมเป็นสันเป็นแท่งเลยเห็นไหม โอ้ยคือแบบค่อนข้างคมแบบคมแบบ คมก็คือแบบคมเลยอ่ะเห็นไหม นี่ เดี๋ยวนะเพื่อนๆมันไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวนะ อ่ะนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเส้นคอไหมเส้นคอเส้นจีวรเนี่ยค่อนข้างคมนะเห็นไหม นี่เห็นไหมค่อนข้างคมมากเห็นไหมเส้นริ้วจีวรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็พวกเสี้ยนเนี่ยนะครับพวกเสี้ยนบนริ้วจีวรเนี่ยค่อนข้างคมนะครับแล้วก็ยันตรงสังกติเหมือนกันนะครับยันตรงสังคตินี่เพื่อนๆดูบริเวณยันนะ บริเวณยันเนี่ยนะครับบริเวณยันนะเนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้นะมันจะมีเส้นเชื่อมหากันนะบริเวณนี้ บริเวณนี้นะ จะมีเส้นเชื่อมหากันแบบคมๆเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมจะมีเส้นเชื่อมหากัน ผมไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรนะเห็นไหมแต่จะมีเส้นเชื่อมหากันเห็นไหมคมๆเลย นี่ตรงนี้1จุดนะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ บริเวณตรงยันตรงนี้เหมือนกันนะ จะมีเม็ดคมๆอยู่3เม็ด เฮ้ยดูนะนี่จะมีเม็ดคมๆอยู่3เม็ดเห็นไหม เห็นไหม เฮ้ยโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยโฟกัสเลยนะ ถือว่าเป็นที่กล้องนะเดี๋ยวเพื่อนๆนะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเช็ดกล้องก่อน <coughs> นะ นี่เห็นไหมจะมีเม็ดอยู่3เม็ดเห็นไหม เนี่ยคมๆเลย เนี่ยอย่างเงี้ยโอกาสแท้สูงเลยนะมีเม็ดอยู่3เม็ดนะครับแล้วก็มีเส้นตรงนี้เชื่อมหากันนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยนะครับพื้นเหรียญเนี่ยนะครับด้านหน้าจะเป็นแอ่งกระทะนะครับด้านหน้าจะเป็นแอ่งกระทะแบบนี้นะก็คือด้านหน้าจะเป็นหลุมลงไปหน่อยนะครับจะไม่บวมนะพื้นผิวเหรียญต้องไม่บวมนะครับอันนี้ด้านหน้านะ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับให้เพื่อนๆดูความคมชัดนะครับดูบริเวณตัวหนังสือเป็นแท่งเห็นไหมนี่ เนี่ยอย่างความคมชัดของตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหมเป็นแท่งเป็นสันอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย สุดยอดเลยโอกาสแท้สูงเลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆดูบริเวณขอบเหรียญทั้งหมดนะครับขอบเหรียญทั้งหมดเนี่ยนะครับจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนหรือว่าเส้นสายฝนเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแทบจะรอบเหรียญเลยก็ว่าได้นะครับ นี่แล้วก็มีเส้นตรงนี้อีกผมลืมบอกนี่ ตรงนครสวรรค์นี่นะครับตรงคอควายกะลันนี่ตรงนี้นะจะมีเส้นวิ่งมาจรดขอบเลย เห็นไหมจะมีเส้นวิ่งมาจรดขอบเลยเห็นไหมนี่ โหเส้นนี้คมๆเลยเนี่ย เห็นไหมตรงคอควายกะลันเนี่ยนะครับตรงคำว่านครสวรรค์เนี่ย เห็นไหมจะมีเส้นวิ่งเข้ามาชนขอบเลยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยอย่างแบบนี้แท้เลยนี่แบบนี้แท้เลยนี่เห็นไหม แล้วเหมือนที่ผมบอกนี่เห็นไหมบริเวณขอบเหรียญเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเสี้ยนนะวิ่งเต็มเลยเห็นไหม เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เห็นไหม นี่ส่วนหูเจาะนะครับจะปิ้นแบบนี้นะครับจะปิ้นแบบจะปิ้นเยอะๆหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นธรรมชาตินะไม่ได้ปิ้นแบบ เบี้ยวๆอย่างนั้นนะครับนี่เห็นไหมหูเจาะจะค่อนข้างปิ้นๆนะนี่ต้องเป็นธรรมชาตินะนี่แบบนี้นะ เหมือนที่ผมบอกนะครับ ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรมากนะครับด้านหลังก็จะดูความคมชัดของตัวหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็ตรง คอควายกะลันที่ก็จะมีเส้นวิ่งมาเห็นไหม นี่ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะนี่ตรงนี้ จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดเห็นไหมจะตรงกับขอบเลยเนี่ยขอบตรงนี้ต้องปิ้นนะนี่ นะคำว่าหลวงเนี่ยคำว่าระหว่างวอแหวนกับงองูใต้วอแหวนกับงองูเนี่ยเห็นไหม ขอบเนี่ยจะมีปิ้นลงติ่งเห็นไหมเห็นไหม นี่ตรงนี้นี่ เห็นไหมจะมีเส้นวิ่งเห็นไหมเส้นวิ่งด้านในขอบนะแล้วก็ตรงขอบเหรียญจะมีติ่งนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็มี นี่ นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนขอบเหรียญ นะครับส่วนขอบเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวตัดแบบละเอียด นี่เห็นไหมจะมีบ่านะครับถ้าเป็นตัวตัดแบบละเอียดจะมีบ่านะครับเหมือนที่ เพื่อนๆที่เล่นพระนะอาจจะรู้นะครับว่าบ่าคืออะไรนะจะมีบ่ามีสันแบบนี้นะ นี่นะถ้ามีอย่างเงี้ยแท้เลยนะถ้ามีอย่างเงี้ยแท้เลย นะครับนี่ เห็นไหม แบบนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ตัวตัดจะต้องมีบ่านะนี่ตัวตัดละเอียดที่จะมีบ่ามีเส้นบ่าเห็นไหมเหมือนเหรียญสองขอบเนี่ยเห็นไหม เพื่อนเห็นไหม ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับดูแล้วได้ความรู้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับผมด้วยนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆในครั้งหน้านะครับถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเหรียญรุ่นอื่นกันอีกนะครับยังมีอีกเยอะเลยนะครับถ้าผมมีเวลาผมจะทำคลิปให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ